ตลาดสดพระรามสี่ รวมด้วยช่วยขายโดย อิชิตันกรีนทีเอ็กซ์เครื่องดื่มน้ำชาเขียวผสมวิตามิน ธัญพืชตราไร่ทิพย์
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมา จะหุงจะหาให้คุณน่ะได้สุขใจ ไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่อย่าช้า เอชา เอชา เรามีเรื่องราวมากมาย
หลังจากที่เราเห็นข้างหน้ามาแล้วแบบ อยากจะเห็นเหลือเกินวิธีการทำน้ำปลาหวานเคล็ดลับมันอยู่ยังไงบ้าง
ก็น้ำตาลมะพร้าวกะปิคลองโคนและที่สำคัญก็คือมีน้ำปลาด้วย
น้ำตาล กะปิก็ต้องคลองโคน ส่วนผสมมีเท่านี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะต้องเคี่ยวก่อน
เราต้องคนไปเรื่อยๆไหม
ใช่ค่ะ
โหไม่ไปเลยอะรถเมล์ต้องช่วยจับเอาน้ำปลาใส่ใส่เยอะไหมคะ
ต้องเคี่ยว ใช่ค่ะ เออขอหมดขวดเลยก็ได้ค่ะ
หมดขวดเลยอ๋อเพราะเราทำเยอะมากนะ
มาค่ะ เดี๋ยวยูช่วยบีบค่ะ
เราใส่น้ำปลาด้วยแล้วก็กะปิด้วย
นี่นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ขอสองช้อนค่ะ
กะปิสองช้อนเต็มๆไหมคะ
ค่ะเต็มเต็มเลยค่ะ
ใส่กะปิเพื่อว่า
ให้หอมค่ะ เคี่ยวไฟอ่อนค่ะ
ไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ เคี่ยวเคี่ยวจนละลายแล้วก็เดือดเลยค่ะ
อ่าปกติเราเห็นมันจะใสแบบใสเลยอ่ะอันนี้ยังขุ่นอยู่คือ
ใส่เลยค่ะอัน อันนี้มันยังมันยังไม่เดือดค่ะ มันยังไม่สุก ต้องให้มันเดือดก่อน
อ๋อต้มไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ ให้มันสุกก่อนแล้วก็ให้มันเย็นก่อน
เราค่อยไปผสม
ใช่ค่ะ
วันหนึ่งทำทำกี่หม้อคะ
หลายหม้อ หลายหม้อ
ปีใหม่อย่างเงี้ย
ปีใหม่ก็
สงกรานต์อย่างเงี้ย
ห้าหม้อหกหม้อเจ็ดหม้อ
หม้อไม่ว่างเลยล่ะค่ะเคี่ยวกันทั้งวันทุกวันทั้งขายหน้าร้านทั้งสั่งออนไลน์ระหว่างรอเดือดไปปอกมะม่วงกับแก๊งเยาวรุ่นแก๊งนี้กันค่ะ
ลูกค่ะ เป็นลูกสาวแล้วก็หลานๆค่ะ
อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
พี่เบลนี่สิบเจ็ดสิบเจ็ดค่ะ
เขาปอกแล้วตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ปอกด้วยหั่นด้วยตั้งแต่เล็กเลยค่ะ
ข้าวแกงพะแนง ฟักแฟง จะพริกชี้ฟ้าแดง หอยแครงตำแตง ขนมหม้อแกง
ช่วยแม่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่จำได้ไหม
สี่ห้าขวบค่ะ
สี่ห้าขวบ
โตโตอีกนิดนึงก็ได้ประมาณเจ็ดแปดขวบสิบขวบอย่างเงี้ยก็ได้
ไม่ทันแล้ว อ๋อแม่ แม่บอกบวกเพิ่มนิดนึงเอาสักสิบขวบก็ได้ลูก
<laughs> เขารู้
ก็คือเอาง่ายๆตั้งแต่เด็กๆอ่ะสี่ห้าขวบนี่คือตามแม่มาอยู่แล้วมาขายเลย
ใช่ใช่ ซอยหอมซอยพริกได้
แล้วสองคนนี้ด้วย
ก็หลานๆค่ะหลานๆก็วิ่งเล่นอยู่แถวนี้ก็ปอกได้เหมือนกันค่ะ เวลาฉุกเฉินเรียกกันช่วยได้ค่ะ
จับทุกคนมาช่วยงานกันหมด
นี่ ถ้าเป็นฟ้าลั่นมันจะลั่นเลยค่ะ
ลั่นในที่นี้หมายความว่าเนื้อมันจะเปรี้ยออกมันจะแตกออกจากกันนี่คือลั่นน้องไปสองลูกแล้วรถเมย์ยังไม่ได้เสี้ยวหนึ่ง โอ้ เฮ้ยตกใจอะ โห ตายแล้วแม่คุณบอกเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ พี่เบล พี่เบล
พี่เบลแม่เจ้าโห ไอ้สุดยอดเลยเก่งอ่ะอันนี้แค่ปอกเดี๋ยวดูตอนเฉาะอืม
ไม่รักไม่ชอบทำไม่ได้นะคะเนี่ยขั้นเทพเลยทีเดียวสำหรับน้องเบล
เฮ้ยโอ้โห ยังไงเนี่ยงงไปเลย
แถมหั่นก็ได้ชิ้นกำลังกินเชียวแหละ
มันมีหั่นได้หลายแบบไหม
หั่นได้หลายแบบค่ะก็มีเฉาะด้วยแล้วก็หั่นเป็นแผ่นด้วย
อ่ะ อ่ะหนูถนัดแบบไหน
หั่นเป็นแผ่นมากกว่าค่ะ
อ่ะหั่นเป็นแผ่นไปลองดูหน่อยเฮ้ย โหโอ้โห
แผนกปอกก็ปอกไป แผนกหั่นก็หั่นไป หลังจากน้ำปลาหวานเดือดแล้วก็รอให้เย็นค่ะ ก่อนนำไปผสมเครื่องเคล้าแบบแน่นๆ
นี่กุ้ง
ใช่ อันนี้เป็นฝอยขาวค่ะ
ฝอยขาว
เริ่มต้นทีแรกเลยจะใช้เป็นวังกลางนะคะ วังกลางแปลว่าเป็นเป็นเป็นน้องวังใหญ่ค่ะ
เออกำลังจะถาม
ตัวเล็ก
หมายถึงเดี๋ยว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 เออวางกลางหมายความว่าเป็นกุ้งสีส้มๆอย่างเงี้ยแต่ตัวเล็กกว่านี้
ๆใช่ ใช่เป็นน้องใช่ใช่
เรียกวางกลาง และอันนี้ไม่ใช่วางฝอย
ฝอยอบแห้ง
งงไปหมดเราเคยเห็นอันเนี้ยที่มันเป็นสีแดงๆที่ไว้ตำส้มตำเราไม่ใช้สีแดงทำไมเราเลือกเป็นขาว
ตัวนั้นน่ะ ตัวนี้มันจะรสชาติจืดค่ะ ตัวนั้นน่ะ มันจะเค็ม
อ๋อ
ตอนที่พี่ลองปรับสูตรมาเรื่อยๆพี่ก็เคยลอง แล้วทีเนี้ยพอค้างไว้ปุ๊บมันออกเค็ม
อืม ไอ้นั่นมันให้รสเค็มกว่าเดิมอีกอ๋อ
เรา ถูกถูกค่ะ แล้วเราก็เลยต้องปรับมาเป็นตัวนี้ ใช่
ตัวนี้เพราะอันนี้ก็ให้รสเค็มอยู่แล้ว
ถูกใช่ค่ะ ถ้ามีตัวนี้เยอะน้ำปลาก็จะเค็ม
สัดส่วนนี่คือยังไงคะพี่ยุเราก็
เอ่อตามมือพี่ <laughs> ตามมือพี่
หอมแดงอ่ะมาตัวหอมอ่ะปกติพอมันทิ้งไว้น้ำมันออกมันมีผลกับไอตัวน้ำปลาหวานป่ะคะ
ใช่ค่ะ มีค่ะ มันอาจจะทำให้ใสนิดนึง แต่แนะนำให้ลูกค้าแช่ตู้เย็น ใช้พริกปั่นค่ะ ให้ให้น้องรถเมย์ลองคนดูค่ะ
คนไปยังไงคะ
คนให้ได้อะค่ะ ต้องคนให้ได้นะคะ
นี่นี่
ต้องคนให้ได้ค่ะ
นี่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 หนูไม่รู้ทำยังไงอ่ะหนูทำอย่างเงี้ย
คลุกให้มันเข้ากันให้หมดเลยค่ะ
อย่างนี้ได้อยู่
อุ้ยรถเมย์เก่งมากเลย
หนูมาช่วยงานที่ร้านได้ไหมมา
ได้ค่ะ โอเค
เอาละพอมันเริ่มนี้ละอ่ะเดี๋ยวดูพี่ยุนะ
อ่าใช่ ถ้าเป็นพี่พี่ทำอย่างนี้
เออเนี่ยทำไมเราซื่อบื้อขนาดนี้เนี่ยเราไม่หมุนนะเพราะถ้าสมมุติว่าทำแล้วหมุนไปด้วยมันก็จะง่ายอืม
ไม่เป็นไรค่ะ ใช่ค่ะ มันจะแบบ ก็ใช้แรงค่ะใช้แรงใช่
ใช้แรงเหวี่ยงแขน
แต่ว่ามันจะช่วยได้นิดนึง หมายว่าใช้แรงอยู่ดีค่ะ
อันนี้ใส่ได้ทั้งหมดกี่ถ้วยประมาณโดยประมาณ
ยี่สิบ
ข้าวแกงพะแนง ฟักแฟง จะพริกชี้ฟ้าแดง หอยแครงตามแตง ขนม
ได้เลย
พี่ยุระวังรถเมล์เปิดรถอยู่ข้างๆนะรถเมล์ระฆังทอง
เพื่อความอร่อยและครบรสของอาหาร ทางเราขอมอบน้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์ หอมกลิ่นปลาทะเล ถึงรสชาติอาหารไทย อร่อยโดดทั่วไทยให้หนึ่งกระเช้าค่ะ สนับสนุนโดย น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์
พบรักกันหน้าองค์พระนี่
เขาพูดไม่ค่อยเพอแต่ว่าเขาใจดีอ่ะ
ไปปิ๊งอะไรในตัวพี่ยุ
ขยันดูทรงแล้วเก่ง
ใช้คำว่าดูทรง พระร่วงโรจนฤทธิ์เนี่ยเขาจะไหว้ด้วยไข่ต้มสีแดง ฮะขออะไรจะบอกได้ไงล่ะ
ตลาดสดพระรามสี่